เงินก็ไม่พอ โรงเรียนก็ห่างไกล แล้วใครล่ะจะมาเรียน
หนูอยากเรียนค่ะ
ผมอยากเรียนหนังสือครับ
หนูก็อยากมาโรงเรียนค่ะ
แต่ไม่ว่าเด็กๆจะอยากเรียน อยากมาโรงเรียนแค่ไหน พวกเขาก็อาจจะต้องหยุดเรียนกลางคันได้ เพราะปัญหาความยากจน
พ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ หนูก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะได้เรียนหรือเปล่า ได้ทุนมาก็เหมือนได้โอกาสในการเรียน อยากจะตั้งใจเรียน อยากจะได้โอกาสนี้แล้วก็ไปตามความฝันที่ตัวเองจะทำได้ จะใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่า เพราะว่าถ้าไม่ได้โอกาสนี้ก็อาจจะไม่ได้เรียน
และถ้าพูดถึงเรื่องเรียนแล้วล่ะก็ นี่คือวิชาสุดหินและยากที่สุดสำหรับเด็กๆเลยก็ว่าได้
หมดเวลาแล้วนะครับ เตรียมตัวเรียนรายวิชาต่อไปได้เลยนะครับ วิชาภาษาอังกฤษครับ
เอ้า ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ ไหนบอกไม่ชอบไง
ใน Winner English เหมือนเกมอะครับ มีแบบเพชรให้เก็บ แล้วก็แบบจะมีภาพเป็นตัวการ์ตูนอะไรให้ รู้สึกเข้าใจมากขึ้น แล้วก็อยากเรียนภาษาอังกฤษมากกว่าเดิม แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองและต่อไปอาจจะแบบได้เกรดดีกว่าเดิม หรือแบบเข้าใจและอ่านประโยคได้ดีกว่าเดิมเวลาครูถาม
ระบบ Learn Education นะคะ มีส่วนช่วยในตัวครูเนี่ยเยอะมาก ช่วยลดภาระในตัวครูที่จะต้องไปสร้างสื่อ แล้วก็เด็กๆเนี่ยเขาก็มีทัศนคติที่ดี เพราะเขารู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในการเรียน เขาสามารถปรับการเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเอง เขาจะรู้สึก happy
ห้องเรียน Digital Learn Education และ Winner English เป็นเครื่องมือช่วยคุณครูในการสอนวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ จากวิชาเรียนที่เด็กๆว่ายาก ก็กลายเป็นเรื่องที่สนุกสำหรับเด็กๆ เมื่อสนุกกับการเรียน ผลการเรียนก็ดีขึ้นตามมา พร้อมกับยังสร้างความคุ้นเคยในเทคโนโลยีให้กับเด็กๆได้อีกด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ถ้าพูดเรื่องคุณภาพการศึกษาแล้วก็คือครูและนี่คือผู้นำการเปลี่ยนแปลง ครูฮูดา
ครู Teach for Thailand นะคะ เป็นครูที่ทางโครงการ Teach for Thailand เนี่ยค่ะคัดเลือกมาเพื่อเข้ามาอยู่ในโรงเรียนขยายโอกาส เพื่อที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็พัฒนานักเรียนในโรงเรียนนะคะ
เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอยากจะเรียน ก็แบบมันน่าเบื่อแกมมาอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่ามันยากยากมาก แต่ตอนนี้รู้สึกว่าครูเขาแบบให้ energy เราเยอะมากเลยค่ะแล้วก็แบบมีเกมอะไรสนุกมาให้เล่นอย่างนี้ หนูและเพื่อนๆมีความสุขกับการเรียนมากเลยค่ะ รู้สึกอยากเรียนมากขึ้น อยากอยากรู้อยากแบบอยากเก่งอยากพัฒนามากขึ้นค่ะ
แต่ทั้งหมดนั้นก็อาจจะไม่พอ ถ้าเด็กๆจะต้องเติบโตไป และพบเจอเรื่องราวมากมายในการใช้ชีวิต การสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อค้นหาเป้าหมายในชีวิตให้กับเด็กๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญ สร้างให้เด็กๆมีทักษะการคิดวิเคราะห์ สามารถค้นพบตัวเองและมีเป้าหมายในการเรียน เพื่อเข้าสู่เส้นทางสายอาชีพ พร้อมกับสร้างคุณธรรม จริยธรรม สร้างให้เด็กๆได้เป็นพลัง สร้างสังคมจากเล็กไปใหญ่ให้น่าอยู่
โดยเครื่องมือของอาชีพเนี่ยค่ะเขาจะเน้นไปที่ให้เด็กรู้จักตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ยอมรับความแตกต่างหลากหลาย เมื่อยอมรับความแตกต่างหลากหลายแล้วเนี่ยก็จะไม่ตัดสินตัวเอง ว่าตัวเองด้อยกว่าใครหรือเด่นกว่าใคร เขาจะมั่นใจในสิ่งที่เขาฝันตั้งแต่ต้น เราถนัดอะไรเราอยากจะฝันอะไรอะเราจะต้องไปเป็นได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยกล้าบอกตัวเองด้วยว่าเขาทำได้
พอมีครูมาแนะแนวหนูก็รู้สึกแบบจากสิ่งที่เราไม่รู้เกี่ยวกับอาชีพของเราเราก็ได้รู้ต้องทำยังไงถึงจะแบบไปถึงฝันประสบความสำเร็จแล้วก็ความฝันของหนูใกล้กว่าเดิมหนูก็มีความสุขและหนูจะทำให้ดีที่สุดเพื่อความฝันของหนูที่จะเป็นไปได้ในอนาคตค่ะ
โครงการโรงเรียนคุณธรรมนะคะ ก็มีหลายกิจกรรมค่ะ ของเราก็มีการทำความสะอาดนะคะ
เราจะช่วยกันทำความสะอาดบริเวณเขตพื้นที่ของเรา
เวลาเราแบ่งหน้าที่กันทำนะคะ หนูก็คิดว่ามันทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น แล้วก็สะอาดขึ้นค่ะ
พอโรงเรียนแต่ก่อนมันก็มีขยะมีใบไม้เยอะกว่านี้ รู้สึกอยากให้โรงเรียนสะอาดขึ้นเราถึงทำมันทุกวัน
ตอนนี้กิจกรรมที่พวกหนูทำนะคะ หนูก็คิดว่าก็จะทำให้เราติดตัวเราไปนะคะ ความมีวินัยความมีระเบียบ
ถ้าทุกคนมีระเบียบวินัยเหมือนที่โรงเรียนเรามีก็จะทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วในโรงเรียนทั้ง แปดสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ กับโครงการร้อยพลังการศึกษา วันนี้เราได้เห็นเด็กกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ที่เปลี่ยนจากเด็กขาดโอกาส กลายเป็นอนาคตที่สำคัญของประเทศ เราได้เห็นการเข้าถึงเทคโนโลยีของเด็กๆในหลายๆพื้นที่ของโรงเรียนที่ห่างไกล เราได้เห็นเด็กๆได้มีคุณครูของพวกเขาที่เป็นอีกหนึ่งพลังในการสร้างแรงบันดาลใจ เราได้เห็นเด็กๆมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง และทำให้เราได้เห็นโรงเรียนเป็นสถานที่ที่สำคัญของชุมชนได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าปัญหาจะคืออะไร ร่วมเป็นอีกหนึ่งพลังให้เด็กๆใน ได้เรียนและได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกัน